อันนี้จะเป็นในส่วนของรถบ้านนะครับผมรถบัสก็อยู่ฝั่งนี้พี่น้องบัตรเท่าไหร่ครับบัตรหน้างานหกสิบบาทนะครับผมบัตรหกสิบบาทเด้อ ร่วมทำบุญกับทางวัดอารามนะครับผมขอให้ปลอดฝนจ้าขอบพระคุณหลายๆครับผม บ่มีฝนดอกพี่น้องไม่แต่ร่มนะครับผมร่มเย็นสวยๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเจอกันนะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศหลังมาที่เฮา เต้นพักอายุฟังนี่พี่น้องเต้นคอตูมจะไปหาอาอาอยู่หลังห้านขอถ่ายรูปได้บ่จ้าได้ครับผมมื่อไหร่อยู่ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศหลังเวที ตอนนี้ทีมพระเอกนางเอกเข้าครับผมกำลังทยอยเข้า ด้านหลังเวทีนะครับผมกำลัง เริ่มเข้าหลังห้านพี่น้องแดนเซอร์ศิลปินตอนนี้กำลัง เตรียมตัวนะครับผมกินข้าวกินน้ำพี่น้องเตรียมตัวแต่งหน้านะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงนะครับผมสามทุ่มตรงนะพี่น้องเด้อ บุญพเวทฟังเทศมหาชาตินะครับผมวัดโพธิ์เจริญ บ้านนาเลียงตำบลนาเลียง อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องนครพนมลมดีดีพี่น้อง
นี่ห้าง
ลมหนาวนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศใต้เวทีนะครับผม บรรยากาศใต้เวทีตอนนี้มีน้องๆในเสือห้องกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง กำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับผม อยากเป็นหมอลำจังค่ะติดตามเพจหมอลำอลังการโชว์ไว้เลยนะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมเพจ Facebook หมอลำอลังการโชว์เด้อ ฤดูกาลหน้าครับผมเปิดรับออดิชั่นศิลปินนักร้องนะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมหมอลำน้องใหม่หมอลำดาวรุ่งหรือว่าเสียงวิหกสองครับพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมเป็นจะได้เด้อถูกหวยบ่ ถูกหวยบ่ นี่ครับผม บาเบอร์ถูกหวยบ่ครับ บาเบอร์บ่ถูกหวยเด้อครับ กลับมาทางเก่าอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผมพูดอะไรพี่น้องเห็นบ่ ลมเย็นแห้งพี่น้องสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมช่วงนี้เปิดรับเด็กน้อยร้องเพลงบ่จ้ายังครับผมยังไม่เปิดรับนะครับผม อาจารย์เดียม เต
กล้วยอยู่ใส่
จาก พระบุญก็ได้บุญ แต่หนูเป็นเด็กค่ะติดอยู่ทุกวันเลยค่ะใช่แล้วลูกขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทุกๆแรง support ครับทุกๆกำลังใจจากพี่น้องทั้งบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนพศกรนะครับเด้อ พูดนะพี่น้อง อันนี้เป็นเต้นศิลปินนะครับผม เอช พี ดี พี่ดากินข้าวยังน้องเบิร์ดยังเลยครับผมเดี๋ยวจาก หลังจากไลฟ์เสร็จจะกินข้าวแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาครับผม พูดนะพี่น้องอีกจักหน่อยพูดนะพี่น้องครับผม ให้น้องเบนเทสเสียงในจ่าบาเบิร์ดครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีเฮากำลังกำลังขึ้นฉากอยู่พี่น้องพอดีว่าขึ้นฉากลำบากแห้งพี่น้องอันนี้เป็นเต้นศิลปินนะครับผม ด้านบนเวทีตอนนี้กำลังขึ้นฉากอยู่นะครับผมอาจารย์นักดนตรีเฮาตอนนี้กำลัง กำลังรอนะครับผมด้านบนเวที ให้เสร็จก่อนพี่น้องจังสีเอาเครื่องดนตรีขึ้นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องลมแห้งอีหลีครับผมสังเกตธงชาติเลยพี่น้องคุณนะ สังเกตธงชาตินะครับผม ลมแบบแรงมาก ตอนนี้กำลังขึ้นฉากอยู่พี่น้องกำลังทยอยขึ้นฉากเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของไฟคอตูมนะครับผมกำลังเสียบคนนี้พี่น้อง ลมแห้งนะครับผมด้านบนไว้ที่เฮาตอนลมแห้งพี่น้อง อาจารย์ดนตรี ยังบ่สามารถที่จะขึ้นไปติดตั้งอุปกรณ์ได้ครับผม เอาขึ้น ทั้งเอาขึ้นทั้งเอาลง นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมก็ให้มื้อนี้ ผ่านไปด้วยดีค่ะครับผมขอบพระคุณนะครับ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับผมอากาศเย็นแห้งพี่น้องพี่น้องทางบ้านเบิ่งแย่งสู่หับเด้อครับผมเด้อ เอฟ ซี น้องอายราชบุรีค่ะสวัสดีพี่น้องทางราชบุรีด้วยนะครับผมมื้ออื่นลาตั้งใจว่าสิไปออดิชั่นอยู่หลังห้านจ้าครับผม แชร์ให้แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้พี่น้อง ด้านบนไปที่เฮ้าพี่น้องกำลังเอาฉากนะครับผม ฉากกลางตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยพี่น้องทางไลฟ์สดนำเด้อขออภัยพี่น้องทางกลุ่มปิดนำนะครับผมแล้วก็ขออภัยพี่น้องแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม ฉากตรงกลางไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมฉากตรงกลางบ่สามารถขึ้นได้พี่น้องครับผมพอดีว่าลมแห้งนะครับผมลมแรงมากเลยตอนนี้นะครับผมขึ้นได้แค่บริเวณด้านข้างครับพี่น้องครับผมแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้อง ขาดความสวยความงาม บนเวทีตรงฉากไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันพี่น้องแต่ว่ารูปแบบการแสดงด้านบนเวทีจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมจัดเต็มแบบบ่มีการพี่น้อง ม่วนจอยเฮฮาสนุกสนานกันสอดแจ้งพี่น้องคืนนี้นะครับผมบุญพเวทฟังเทศมหาศาสตร์นะครับผม วัดโพธิ์เจริญบ้านนาเรียงตำบลนาเรียงอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมบัตรหน้างานหกสิบบาทบัตรหน้างานหกสิบบาทเออบัตรกันกุศลรวมทำบุญกับทางวัดอารามเพียงหกสิบบาทเท่านั้นนะครับผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่สามารถจองตั๋วรับชมกลุ่มปิดในคืนนี้นะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผม จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อพี่น้องบัตรราคากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นพี่น้อง อย่าลืมเข้ากลุ่มให้กำลังแรงใจกันด้วยนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับผมเจอกันคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมเจอกันสามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อ ลมแรงทนอายสุดๆเด้อจ้าขอบพระคุณนะครับผมลมแห้งอีหลีครับผม ลมแรงมากครับผมพี่อยู่ราชบุรีครับผม เอฟ ซี เสียงวิหกค่ะทางนี้เหมือนกันกำลังตกเลยค่ะพี่เบิร์ดเบิ้งแย่งสุภาพเจ้าของเด้อครับเด้อตอนนี้นครพนมลมแห้งๆครับผม นครพนมลมแรงมากเมื่อวานนี่ฮ้อนหอนพี่น้องมื้อนี้บัดมาหนาวพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงดูนะครับผมตอนนี้ศิลปินแดนเซอร์เฮานะครับผมหลายคนบ่สบายศิลปินแดนเซอร์ศิลปินบางส่วนพระเอกน้อยเฮาตอนนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งพี่น้องขอให้พี่น้องได้หลายนะครับเด้อ นะครับผมเป็น มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานทุกวันละกะมอบความสุขพี่น้องเทิงหานนะครับผมตากลมตากหมอกตากคนเสมอพี่น้อง
พี่น้องชาวบ้านเฮา แต่เสียงเป็นพี่น้องท่านท่านก็คือท่าน
แต่ว่า มอบความสุขพี่น้องในคือเก่านะครับผมสปิริตของเฮาเกินร้อยพี่น้อง
อาจารย์สันนะครับ เพิ่น
ขอแค่แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทางบ้านส่งมาให้ลูกหลานหมอลำเสียงมโนภสกรครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเด้อ
นักปราชญ์อาจารย์ผู้นึงนะครับที่เพิ่นเข้ามา ร่วมทำบุญทำกุศลเป็นคณะกรรมการนะครับ ที่ที่บ้านป่านะครับพี่น้องในเฮากะ
หนาหันกำลังคึกคักพี่น้อง
ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เมื่อว่าเดินทางเข้ามาแล้วนะครับก็เล็กน้อยนะครับปัจจัยนะครับ
รอในกลุ่มแล้วลูกเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับแม่
โอ้โหโมทนาเอาบุญนะเพราะว่า ถ้ามีคนถามเขาก็ว่ามาเอาบุญ
แก่งคอยบ้านแม่ก็ลมแรงฝนตกนิดนึงดูแลสุขภาพนะครับผมวันนี้พี่อายขึ้นไหมคะขึ้นครับผมระวังพายุ
เพราะฉะนั้น ถ้ามาเอาบุญให้จะได้จะได้บุญครับ บุญนี่บ่มีขายเพิ่นว่าจะบ่ได้ได้เฮ็ดเอานะครับผม
ลมและฝนนะลูกครับผมตอนนี้ก็เตรียมรับมืออยู่พี่น้อง
เฮ็ดเอา บุญบุญนี่บ่มีไผฝากดอกพี่น้องเอ้ย
ทุกๆแผนกทุกๆฝ่ายตอนนี้นะครับผมทีมงานเขากำลัง
บ่แม่นเฮ็ดได้คือจังได้ปัจจัยนะครับบุญบุญนี่นะครับเฮากินเอาเฮากินเฮาไปคืนนะ
เตรียมตัวรับมืออยู่พี่น้องไม่รู้ว่ายังจะเกิดขึ้นแน่พี่น้องช่วงนี้พยากรณ์อากาศมันก็ออกมาแล้วนะครับผม พี่น้องทางบ้านกายอย่าลืมเบิ่งแย่งสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้
เฮาไป พร้อมเอาบุญคือบุญนะครับผม
อลูกหลานตอนนี้ก็
การที่ท่านที่
พยายาม save เจ้าของอยู่พี่น้อง
ทางเอาไว้ก่อนนะครับจากผม
save ได้เท่าที่ save ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ที่จะลุกโตก่อนเพราะตอนนี้เจ้าแม่เองพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ
อันนี้กำลังคนฉากลงไปพี่น้อง กำลังคนฉากลงนะครับผมไม่สามารถที่จะขึ้นฉากกลางได้นะครับผมมือนี้
ท่านเป็นจึงใจเป็นตูนิรพานผู้ได้ผลว่าท่านอาศิไปสู้ดาววนิฟ้า
มือตั้งใจว่าสิไปออดิชั่นแต่คอยคิดว่าเขายังว่าเปิดรับสมัครขอเรียกว่าไปจ้าเข้ากลุ่มแล้วนะคะดูจาก
แต่ท่านที่ท่านหน้าก็ขอให้ได้เป็นเทวาอยู่บนฟ้ายันยอ อันว่าทุกโศกร้อนจะมาใกล้ห่างหนีนะครับขนมพวกเจ้าเฮา
ระยองนะครับบอกครับผมระวังฝนตกนะลูกเจอกันในกลุ่มนะครับผม
ในมือนี้ บ่จะเป็นจากสวรรค์บ่จะเป็นโลกบริหารหรือว่าทาง
ขอบพระคุณนะครับแม่ ฉากกลางขึ้นมาได้พี่น้องเด้อฉากตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับผมลมแรงมากพี่น้องสังเกตทุ่งชายลมพี่น้อง
นอก กันนะครับติดตามกัน เพื่อจะมีนักปราชญ์อาจารย์ประจำอยู่นะครับผม
ลมแรงมาก ขอให้ ขอให้ปลอดฝนด้วยค่ะขอบพระคุณนะครับผม
ถ้าเขาอยากรู้ เอาอยากรู้ว่าบ้าปีใหม่ฟ้าไม่ไปดี
โคราชฝนตกค่ะ อย่าให้มาตกทางนี้เลยพี่น้องเด้อ
เขาตกหยังนะครับเขาตกกันไหน
อย่าให้มาตกทางนครพนมเลยพี่น้อง
เขาสั่งไปทั้งหมดแล้วครับ